อ่าซุ่มหัวปีเพิ่นแก่เบิดเลยเด้ อันนี้เพิ่นปงที่หลังเพื่อนเด้นี่ ปงที่หลังเพื่อนจ้า เบิ่งเก็บเอาไปสูบอยู่นี่แถวนี้ เก็บไปสู่เพื่อนๆสูบอยู่เนี่ย ฝนตกใส่ใบไม้ใบตอกก็โป่งงามจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยคือต้นเนี่ยต้นไทรตันเนี่ยกินได้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ใบติ้วอ่อนพี่น้อง ใบติ้วอ่อนกำลังงามงามพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ใบติ้วอ่อนพี่น้อง ใบติ้วอ่อนกำลังงามงามพี่น้อง นี่เก็บอัน เก็บใบเก็บยอดติ้วจ้ะ เก็บยอดติ้วซื้อปลาทูมาสูบใส่ ซื้อปลาเลยนะยอดติ้วขาวจ้ะเพื่อนๆเอาไปสูบจ้า ไปสูบจ้า อ่าต้นนี้มีดอกพร้อมจ้ะเพื่อนๆมีดอกพร้อมจ้าต้นนี้ มีดอกประปรายพอดี ชื่นบานสวยงาม แถวนี้มีแต่ต้นติ้วจ้าเพื่อนๆ ฝนตกใส่ใบไม้ใบตอกก็โป่งงามจ้าเพื่อนๆ เนี่ยคือต้นเนี่ยต้นไทรตันเนี่ยกินได้จ้าเพื่อนๆเนี่ย ซุปได้จ้า ซุปได้ใบติ้วอ่อนนี่จ้าอ่อนๆนี่เพิ่นเป็นรุ่นมูล เพิ่นแรงหลายจ้าเพื่อนๆแรงหลายเบิ่งในงามดอกไส้ตันจ้าเพื่อนๆ เบิ่งมีแต่ ต้นติ้วงามๆจ้ะพี่น้องนี่ต้นนี่จะรีบเก็บเพิ่นเนี่ย นี่ปลาติ้วจ้ะเพื่อนๆปลาติ้วปลาติ้วพาพี่น้องส้ม ส้มปลาใหม่ก่อน อันนี้ก็คือดอก ดอกไส้ตันจ้ะเพื่อนๆ ดอกไส้ตัน ดอกสตันดอกไส้ตันจ้ะเพื่อนๆ เอ๊ะ นี่เก็บอัน เก็บใบเก็บยอดติ้วจ้ะ เก็บยอดติ้วซื้อปลาทูมาสูบใส่ ซื้อปลาเพื่อนต้นนี้คือใบติ้วยอดติ้วเพิ่นปงที่หลังเพื่อนจ้ะ เพิ่นเละ อ่อนงาม เดี๋ยวรีเก็บเพิ่นมา เดี๋ยวรีเก็บมาทูก็ปนซุปจ้ะเพื่อนๆซุปใส่ใบติ้ว ปน ใส่ซุปใบติ้วจ้าเพื่อนๆ ก็ได้ให้ชมอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ดอกติ้ว พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ใบติ้วอ่อนพี่น้อง ใบติ้วอ่อนกำลังงามงามพี่น้องซุปได้จ้า ซุปได้ใบติ้วอ่อนนี่จ้าอ่อนๆนี่เพิ่นเป็นรุ่นมูล เพิ่นแรงหลายจ้าเพื่อนๆแรงหลายพวกนี้งาม เอาไปแกงใส่ไก่ก็ได้นี่พี่น้องยอดเพิ่นเนี่ย แกงใส่ไก่ก็ได้ ให้เพื่อนๆเบิ่งป่า ป่าใหม่มีแต่กกติ๋ว ชื่นบานสวยงาม เบิ่งป่า ป่าไม้ใบหญ้า กำลังสวยๆจ้ะเพื่อนๆเบิ่ง เพื่อนต้นนี้คือใบติ้วยอดติ้วเพิ่นปงที่หลังเพื่อนจ้ะ เพิ่นเรียก ยอดติ้วจ้ะเบิ่งยอดติ้วขาวจ้ะ งามงาม อ่อนงาม เดี๋ยวรีเก็บเพิ่นมา เดี๋ยวรีเก็บมาดอกไส้ตันจ้าเพื่อนๆ เบิ่งมีแต่ ต้นติ้วงามๆจ้ะพี่น้องอย่าต้นนี่อย่ารีเก็บเพิ่นเนี่ย ต้องซุปได้จ้า ซุปได้ใบติ้วอ่อนนี่จ้าอ่อนๆนี่เพิ่นเป็นรุ่นมูล เพิ่นแรงหลายจ้าเพื่อนๆแรงหลายพวกนี้งามแรงหลายเพิ่นปงที่หลังนี่ซุ่มนี่จ้าเพื่อนๆนี่ งามงามมึง งามหลายงามหลายเนี่ยพอดีเนี่ย แถวนี้ทู่ก็ปนซุปจ้ะเพื่อนๆซุปใส่ใบติ้ว ปน ใส่ซุปใบติ้วจ้าเพื่อนๆ อ่า นะ สวยบ่สวยบ่นี่ก็ อ่าสนิทนี่เพิ่นเอิ้นใบเต่า <laughs> ใบเต่าจ้ะเพื่อนๆต้นนี้คือใบติ๋วจ้า พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ใบติ๋วอ่อนพี่น้อง ใบติ๋วอ่อนกำลังงามงามพี่น้องเก็บเอาไปสูบอยู่เนี่ยแถวนี้ เก็บไปสู่เพื่อนๆสูบอยู่เนี่ย ต้นติ้วใบติ้วอ่อนจ้าเนี่ยอ่อนๆ พาพี่น้องเบิ่งใบติ้วอ่อน ชื่นบานสวยงาม ดอกไส้ตันจ้าเพื่อนๆ ดอกไส้ตัน ดอกสตันดอกไส้ตันจ้ะเพื่อนๆนี่ก็ อ่าสนิทนี่เพิ่นเอิ้นใบเต่า <laughs> ใบเต่าจ้ะเพื่อนๆต้นนี้คือใบติ๋วจ้าเพิ่นทู่มาปนซุปจ้ะเพื่อนๆ ซุปใส่ใบติ๋ว ปน ใส่ซุปใบติ้วจ้าเพื่อนๆ เก็บเอาไปซุปอยู่เนี่ยแถวนี้ เก็บไปสู้เพื่อนๆซุปอยู่เนี่ย อ่าซุ่มหัวปีเพิ่นแก่เบิดเลยเด้ อันนี้เพิ่นปงที่หลังเพื่อนเด้นี่ ปงที่หลังเพื่อนจ้า เบิ่งมานะ สวยบ่สวยบ่ พอได้ให้ชมอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ดอกติ้ว ให้เพื่อนๆเบิ่งป่า ป่าใหม่มีแต่กกติ้ว นี่เก็บอัน เก็บใบเก็บยอดติ้วจ้ะ เก็บยอดติ้วซื้อปลาทูมาซุปใส่ ซื้อปลาทูมาป่นซุปจ้ะเพื่อนๆซุปใส่ใบติ้ว ป่น ใส่ซุปใบติ้วจ้าเพื่อนๆ เพื่อนต้นนี้คือใบติ้วยอดติ้วเพิ่นปงที่หลังเพื่อนจ้ะ เพิ่นเลี้ยงงาม ใบติ้วอ่อนงามขนาดจ้ะเพื่อนๆ งามขนาดแถวนี้มีแต่ใบติ้วจ้ะ ต้นเลยนะยอดติ้วขาวจ้ะเพื่อนๆ เอาไปซุปจ้า ไปซุปจ้ะดอกไส้ตันจ้าเพื่อนๆ เบิ่งมีแต่ ต้นติ้วงามๆจ้ะพี่น้องอย่าต้นนี่อย่ารีบเก็บเพิ่นเนี่ย มาเบิ่งต้นนี้จ้ะเบิ่งต้นนี้เบิ่งต้นนี้ อ่อนงาม อย่ารีบเก็บเพิ่นมา อย่ารีบเก็บหม่ำเลยนะยอดติ้วขาวจ้ะเพื่อนๆ เอาไปซุปจ้า ไปซุปจ้าหลายเพิ่นปงที่หลังไงซุ่มนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย งามงามมึง งามหลายงามหลายเนี่ยพอดีเนี่ย แถวนี้ดอกไส้ตันจ้าเพื่อนๆ เบิ่งมีแต่ ต้นติ้วงามๆจ้ะพี่น้องอย่าต้นนี่อย่ารีบเก็บเพิ่นเนี่ย เบิ่งป่า ป่าไม้ใบหญ้า กำลังสวยๆจ้ะเพื่อนๆเบิ่ง ดอกไส้ตันจ้าเพื่อนๆ เบิ่งมีแต่ ต้นติ้วงามๆจ้ะพี่น้องนี่ต้นนี่จะรีบเก็บเพิ่นเนี่ย ยอดติ้วจ้ะเบิ่งยอดติ้วขาวจ้ะ งามๆอ่าต้นนี้มีดอกพร้อมจ้ะเพื่อนๆมีดอกพร้อมจ้าต้นเนี่ย มีดอกประปรายพอได้ซุปได้ซุปได้ใบมันซุปเส้น ใส่ปนจ้ะเพื่อนๆเนี่ยกำลังพอดีสุป นี่ได้จะมาเก็บปลาติ้วจ้ะเพื่อนๆปลาติ้วปลาติ้วพาพี่น้องส้ม ส้มปลาใหม่ก่อน อันนี้ก็คือดอก แถวนี้มีแต่ต้นติ้วจ้ะเพื่อนๆแถวนี้จ้ะเพื่อนๆมีแต่ใบติ้วอ่อน ฝนตกสิเพิ่นเพิ่นก็ซื่นบานจ้าเพื่อนๆแถวนี้จ้าเพื่อนๆมีแต่ใบติ้วอ่อน ฝนตกสิเพิ่นเพิ่นก็ซื่นบานจ้าเพื่อนๆ ฝนตกใส่ใบไม้ใบตอกก็โป่งงามจ้าเพื่อนๆเนี่ยคือต้นเนี่ยต้นไสตันเนี่ยกินได้จ้ะ